สัตว์ป่าตาย
ใช่แล้วไม่ได้ตายน้อยนะ
เขา ทำอะไรผิดอ่ะ
บ้านเขาด้วยไง
เขาก็อยู่ที่นั่นใช่ไหม
บ้านเขาด้วยอ่ะ
หนักไปกว่านั้นก็คือคนที่เข้าไปดับ ก็ลำบาก
ใช่โอ้โหพี่
เหนื่อยมาก
บางคนเนี่ยไหม้ไปหมดหน้าตาเนี่ยโอ้โหเบิร์นไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ แล้วไม่ได้นอนนะต้องสู้กับไฟนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว นอกเหนือไปจากนั้นอากาศ มันเสียไปเพราะว่าการเผาไหม้
อืม
สัตว์บางตัวนี่คือไม่ได้ถูกไฟคลอกจนตายแต่มันหายใจไม่ได้แล้วมันก็ตายขาดอากาศหายใจเราเองเรายังรู้สึกเลยเวลาที่เราอยู่ในที่อึดอัดนะอยู่ในเมืองอยู่ในอะไรเนี้ยอยู่ในห้องที่แบบอากาศไม่ถ่ายเทเรายังแย่เลยอ่ะ
แต่คุณไม่รู้หรอกว่าบางทีไม้ขีดที่คุณจุดออกไปเนี่ยนะเพียงนิดเดียวคุณคิดว่าไฟเนี่ยมันจะควบคุมได้คุณเดินออกจากจุดนั้นไปอะไฟมันควบคุมไม่ได้มันทำลายเป็นล้านล้านชีวิตนะคะแต่เมื่อคุณจะเป็นต้องเผาให้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่อย่างเช่นกรมอุทยานเขาจะรู้ว่าเขาจะมาคอยยืนดูเอาไว้ว่าไม่ให้เผามาเกินตรงนี้หรือว่ามันมี
ครับ ทำแนวกันไฟกัน
เป็นแนวกันไฟหรือมันมีท่าทีว่ามันจะลามมาเขาจะดักทันแต่อย่าไปแอบทำค่ะอย่าไปลักลอบทำ
แล้วที่นอกเหนือไปจากนั้นนะครับอันนั้น ป่าบางคนบอกเฮ้ยฉันอยู่ในเมืองไกลป่า
โอ้โห
แต่ผมว่าผลพวงมันมากระทบได้นะครับจากการเผา